โอ้ บักเวร มึงบ่มาเฮ็ดติ จนสวยแล้ว กูตีข้าวจนนี้แล้วแล้ว
เอ้า ก็ยังมาตื่นสวย ก็ยังมาตื่นสวย โอ้ สวยก็ได้ ให้สิได้อีก
Oh my God.
เบิ่งดู จักโมงจักยามแล้ว จนอยากข้าวอยากน้ำแล้ว ค้านหลายแม่ เฮ็ดเวียกนะ โอ้ มันก็เสียคักเว้ย เบิ่งดู
ค้านก็ได้ดี
เป็นผัวหมาตัวใด
ได้ดีย้อนมันนี่ฮะ ค้านก็ได้ เว้าก็ได้ก็เดียว
โอ้ ค้อนให้มาหุบเข้านะ มาสวยมันได้เวียกได้การได้ เฮ็ดเวียกจนนี้แล้ว แล้วยังจะไห้มา
เออ มึงว่าหัวหมาหัวหมา กู
เบิ่งเอา สู้เอาแบบเอาอย่างหลาย
เบิ่งหน้ามึงส่ำในก้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ เขาก็บ่มีคำแค้วเอง